กระทรวงศึกษาธิการเอาจริงแล้วครับออกกฎห้ามนักเรียนสูบบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมบทลงโทษ 4 ข้อครับ ต้องบอกว่าเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับระบาดหนักมากเลยในกลุ่มนักเรียนนะครับแล้วก็มีนักเรียนที่เขาป่วยจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วด้วยในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับจริงๆเขาก็มีกฎกระทรวงอยู่แล้วแหละที่ห้ามซื้อขายแลกเปลี่ยนเสพสุราบุหรี่ยาเสพติดนะครับแต่ว่าก็ใช้มาตั้งแต่ปี 48 แล้วก็ค่อนข้างไม่ทันสมัยแล้วตอนนั้นมันก็ยังไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับล่าสุด 7 มกราคม 2518 ครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็เลยปัดฝุ่นกฎกระทรวงนี้ใหม่นะครับซึ่งครม.ก็มีมติเห็นชอบไปแล้วนะครับโดยกฎใหม่เนี่ยนะครับก็จะรวมไปถึงการซื้อขายจ่ายแจกแลกเปลี่ยนให้ส่งมอบมีไว้เพื่อขายเสพบริโภคสูบครอบครองหรือว่าทำอย่างอื่นที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับสิ่งมึนเมาบุหรี่แล้วก็เพิ่มบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้านะครับบรากูตัวยาบรากูน้ำยาสำหรับเติมบรากูไฟฟ้าด้วยนะครับรวมไปถึงยาเสพติดหรือว่าวัตถุออกฤทธิ์อื่นใดตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะครับก็คือครอบคลุมทั้งหมดนั่นแหละครับโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองนะครับนักเรียนที่ฝ่าฝืนกฎนะครับก็จะได้รับโทษเป็น4ระดับนะครับก็คือว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะครับทำทันบนตัดคะแนนความประพฤติทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับพฤติกรรมก็เป็นบทลงโทษสำหรับเด็กๆนะครับนี่ก็เป็นกฎจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับชัดเจนขึ้นแล้วนะสำหรับบุหรี่ไฟฟ้านักเรียนที่ไม่ว่าจะสูบหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าก็มีโทษทั้งหมดเลยนะครับแต่ถึงจะไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับบุหรี่ไฟฟ้าก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะครับแล้วก็เพื่อสุขภาพก็อย่าไปยุ่งกับบุหรี่ทุกชนิดดีกว่าครับส่วนใครที่สนใจประเด็นด้านสุขภาวะนะครับอย่าลืมกดติดตาม MediaMove สื่อสร้างสรรค์ด้วยนะครับ